สวัสดีค่ะ มาพบกับครูปริชาติทองสะอาดนะคะ วิชาภาษาอังกฤษระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ค่ะ สำหรับวันนี้เรามาเจอกันในเรื่องของ Describing People หรือการบรรยายลักษณะบุคคลนะคะ นักเรียนสามารถหยิบหนังสือ English Exercise ขึ้นมาเปิดในหน้า หนึ่งร้อยสิบสาม ได้เลยนะคะ เพราะว่าเนื้อหาเรื่องนี้อยู่ในหน้า หนึ่งร้อยสิบสาม ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ค่ะ แต่สำหรับนักเรียนที่ไม่มีหนังสือ นักเรียนสามารถดูในใบสรุปความรู้รหัส สามสิบห้า ประกอบไปพร้อมกับคลิปวิดีโอนี้ค่ะ การบรรยายลักษณะบุคคลนะคะ เราก็จะใช้คำคุณศัพท์ที่นักเรียนเคยเรียนมาแล้ว มาเป็นส่วนประกอบในการบรรยาย ซึ่งก็คือคำศัพท์ต่างๆนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคำศัพท์ในหมวดหมู่แรกกันก่อนนะคะ เป็นคำศัพท์ที่ใช้บรรยายรูปร่างหน้าตา ความสูง อายุ หรืออาจจะเกี่ยวข้องกับน้ำหนักนะคะ เราไปดูที่คำแรกค่ะ คำแรกก็คือ good looking good looking ก็คือดูดี ดูหล่อ สวยนั่นเองนะคะ ดูสมาร์ท ดูภูมิฐานนั่นเองค่ะ คำที่สอง pretty pretty ก็คือน่ารักนะคะ จะใช้กับเด็กๆ หรือว่าเด็กผู้หญิงก็จะเหมาะสมนะคะ คำที่สามก็คือ well built well built ก็คือรูปร่างดี โครงร่างดี สมส่วน ไม่อ้วนไม่ผอมเกินไปนะคะ คำที่สี่ middle age middle age อันนี้ก็คือวัยกลางคน หรือในช่วงอายุ สี่สิบถึงหกสิบ ปีนะคะ ต่อไป skinny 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 ก็คือผอมแห้งเลย ผอมเหลือแต่กระดูกเลยนะคะ ต่อไปค่ะ healthy healthy ก็คือดูแลมีสุขภาพดี ดูรูปร่างแข็งแรงนั่นเองค่ะ คำศัพท์ในหมวดต่อไปนะคะ ก็เป็นหมวดของหน้าตา หรือว่าผมนั่นเองนะคะ คำแรกก็คือ oval oval ก็คือรูปทรงของหน้าที่เป็นวงรีหรือว่ารูปไข่นั่นเองนะคะ จริงๆแล้วมีหลายรูปทรงนะคะ ดูในหนังสือประกอบไปด้วยค่ะ ต่อไป big eyes big eyes คำว่า eyes ต้องเติม s นะคะ ตาสองข้างต้องอยู่ในรูปของพหูพจน์ค่ะ big eyes ก็คือตาใหญ่ ตาโต ตากลมสวยนั่นเองนะคะ ต่อไป mustache mustache ก็คือหนวดนั่นเองค่ะ ต่อไป glasses glasses แว่นตานะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นเรื่องของผมแล้วนะคะ short hair short hair ก็คือผมสั้นนั่นเอง ซึ่งจะบอกระดับความยาวความสั้นของผม นอกจาก short hair ก็จะมี long hair อีกนะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นรูปร่างลักษณะของเส้นผมนะคะ curly hair curly hair ก็คือผมหยิกค่ะ ต่อไป straight hair straight hair ก็คือผมตรงนั่นเองค่ะ สุดท้ายเป็นสีนะคะ blonde hair blonde hair ก็คือผมสีบลอนด์ค่ะ เช่นเดียวกันนะคะ สีของผมก็จะนอกจากสีบลอนด์แล้วก็จะมีสีดำ สีน้ำตาล ให้นักเรียนเปลี่ยนคำคุณศัพท์เรื่องของสีเป็นไปตามลักษณะของสีนั่นเองนะคะ เรามาดูคำศัพท์ในกลุ่มที่สามกันนะคะ กลุ่มนี้จะเป็นคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับลักษณะนิสัยของบุคคลค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะมีคำศัพท์คู่กันกับความหมายไว้ให้เลยนะคะ คำแรก nice nice ก็คือใจดีค่ะ คำที่สอง cheerful cheerful ร่าเริง คำที่สาม polite polite สุภาพ คำที่สี่ intelligent intelligent ฉลาด คำที่ห้า brave brave กล้าหาญ คำที่หก friendly friendly ก็คือเป็นมิตรหรือมีมิตรภาพที่ดีต่อกันนะคะ ต่อไปคำที่เจ็ด funny funny แปลว่าตลกค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นตัวอย่างของคำศัพท์นะคะ ถ้าเกิดว่านักเรียนมีเวลาศึกษาก็จะต้องดูในหนังสือ English Exercise เพิ่มเติมหรือในใบความรู้ด้วยนะคะ เพราะในนั้นมีคำศัพท์เพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ ในบางส่วนค่ะ ต่อไปจะเป็นเรื่องของการถามตอบเกี่ยวกับลักษณะต่างๆของบุคคลกันแล้วนะคะ ไปดูที่หัวข้อแรกข้อที่หนึ่งการถามรูปร่างลักษณะของบุคคลกันค่ะ ลักษณะคำถามก็จะขึ้นต้นด้วย what และตามด้วย do หรือ does ตามด้วยคำนามหรือคำสรรพนามก็ได้ค่ะ ตรงที่เป็นขีดเส้นนั้นก็คือเป็นคำนามหรือคำสรรพนามที่ใช้ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคนะคะ ก็คือผู้ที่เราถามถึงนั่นเองค่ะ ตามด้วยคำว่า look like Look like ตัวนี้ก็คือลักษณะนั่นเองค่ะ ในประโยคคำถามนี้ก็จะมีความหมายภาษาไทยว่า จุดๆมีลักษณะอย่างไร เขามีลักษณะอย่างไร เธอมีลักษณะอย่างไร คุณมีลักษณะอย่างไรนั่นเองนะคะ วิธีการตอบคำถามสามารถตอบได้สองแบบ แบบที่หนึ่ง ประธานของประโยคตามด้วย verb to be is are นะคะ แล้วก็ตามด้วยลักษณะของรูปร่าง สูง ผอม อ้วน เตี้ย อย่างนี้เป็นต้นนะคะ หรือแบบที่สอง ประธานของประโยคตามด้วย has หรือ have แล้วก็ตามด้วยลักษณะของผม ลักษณะของตา โดยใช้คำศัพท์ที่คุณครูนำเสนอไปก่อนหน้านี้มาใช้ในประโยคนี้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างการถามและการตอบกันนะคะ ตัวอย่างกำหนดผู้หญิงคนนี้มาให้ ดังนั้นประโยคคำถามเราก็จะได้ว่า What does she look like? What does she look like? ผู้หญิงคนนี้มีลักษณะอย่างไร เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างคำตอบเป็นสองแบบเลยนะคะ ทั้งลักษณะรูปร่างแล้วก็ผมกับตา เลือกมาทั้งสองอย่างเลยนะคะ นักเรียนสังเกตที่การตอบคำถามด้วยค่ะ คำตอบแรก She is tall and beautiful. She is tall and beautiful. อันนี้ก็เป็นเรื่องของลักษณะรูปร่างนะคะ ขึ้นต้นประโยคคำตอบก็คือประธานก็คือ she ตามด้วย verb to be คือ is แล้วก็ลักษณะรูปร่างก็คือ tall and beautiful ต่อไปประโยคที่สองค่ะ She has long hair. She has long hair. ผู้หญิงคนนี้มีผมยาว คำตอบขึ้นต้นประโยคด้วยประธานก็คือ she ตามด้วย has เพราะว่า has จะใช้กับประธานในกลุ่มของเอกพจน์นะคะ ตามด้วยลักษณะของผมก็คือ long hair ผมยาวนั่นเองค่ะ ตัวอย่างประโยคคำถามต่อไปนะคะ เป็นคำถามที่ขึ้นต้นด้วย what ค่ะ What ตามด้วย is หรือ are ซึ่งก็คือ verb to be นั่นเองนะคะ หลังจากนั้นก็ตามด้วยผู้ที่ถูกถามถึง ตามด้วย like L I K E like ในประโยคนี้ไม่ได้มีความหมายว่าชอบนะคะ เมื่อใดก็ตามที่ like อยู่คู่กันกับ verb to be ใช้คู่กันกับ verb to be แบบนี้ จะหมายถึงการพูดถึงลักษณะของบุคคลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะรูปร่างหรือว่าลักษณะนิสัยนะคะ ในประโยคคำถามนี้ก็จะมีความหมายตรงกับภาษาไทยที่ว่ามีลักษณะอย่างไรนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างแรก ผู้ชายคนนี้ คุณครูก็ให้ประโยคคำถามมาว่า What is he like? What is he like? เขามีลักษณะอย่างไร คำตอบก็คือ He's a nice person. He's a nice person. เขาเป็นคนดี เป็นคนจิตใจดีนั่นเองค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างประโยคคำถามที่ใช้ verb to be คือ are จะได้ประโยคคำถามว่า What are you like? What are you like? คุณมีลักษณะอย่างไร คำตอบก็คือ I am cheerful and funny. I am cheerful and funny. เรามาดูหัวข้อต่อไปนะคะ เป็นการถามความสูง อายุ หรือน้ำหนักของบุคคลค่ะ หัวข้อแรกการถามความสูง ให้นักเรียนสังเกตคำที่ขึ้นต้นประโยคคำถามค่ะ เราจะใช้คำว่า how tall how tall tall ที่แปลว่าสูงนั่นแหละค่ะ แล้วตามด้วย verb to be is am หรือ are นะคะ หลังจากนั้นก็ตามด้วยผู้ที่ถูกถามถึง ไม่ว่าจะเป็นคำนามที่เป็นชื่อคน หรือคำสรรพนาม he she we you are ได้หมดเลยนะคะ ลักษณะการตอบก็ขึ้นต้นด้วยคำสรรพนาม I you we they he she it ที่นักเรียนรู้นั่นเองค่ะ ตามด้วย verb to be is am หรือ are ใช้ให้เหมาะสมถูกต้องกับประธานของประโยคนะคะ หลังจากนั้นตามด้วยความสูง ตามด้วยหน่วย หน่วยก็คืออาจจะเป็นเซนติเมตร หรือถ้าต่างประเทศอาจจะเป็น feet หรือภาษาไทยที่เราเรียกว่าฟุตนั่นเองนะคะ สูงกี่ฟุตกี่ฟุต ว่ากันไป แล้วจบท้ายด้วยคำว่า tall นะคะ ต่อไปการถามอายุ อันนี้นักเรียนน่าจะคุ้นเคย ขึ้นต้นประโยคคำถามเราจะใช้ how old how old แล้วก็ตามด้วย verb to be is am are เช่นเดิมค่ะ แล้วตามด้วยผู้ที่ถูกถามถึงนะคะ คำตอบก็จะขึ้นต้นด้วยคำสรรพนาม ตามด้วย is am หรือ are ตามด้วยอายุ ตามด้วยคำว่า year old คำว่า year สามารถเติม s ได้ในกรณีที่ตั้งแต่ สอง ขวบ สอง ปีขึ้นไปนะคะ ต่อไปถามน้ำหนัก วิธีการถามน้ำหนักจะมีอยู่ สอง แบบนะคะ แบบที่ หนึ่ง ใช้ what แบบที่ สอง เราจะใช้ how much นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่างไปพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูแยกไว้ให้ในแต่ละส่วนแล้วค่ะ ไปดูค่ะ เรามาดูตัวอย่างแรกกันนะคะ การถามความสูง อย่างที่คุณครูอธิบายไปทีแรกนะคะว่าเราจะใช้ how tall ในประโยคคำถามนะคะ ดังนั้นมาดูที่ตัวอย่างประโยคการถามการตอบกันค่ะ คุณครูกำหนดข้อมูลของคนสองคนมาไว้ให้ก็คือ Mary กับ Jack แต่ตรงนี้เราอยากทราบข้อมูลของ Mary อ่ะคุณครูวง Mary ไว้ให้นะคะ นักเรียนสังเกตที่รูปภาพ Mary มีความสูง หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เซนติเมตร cm ก็คืออักษรย่อของหน่วยเซนติเมตรนั่นเองนะคะ ไปดูประโยคคำถามกันค่ะ คำถามก็จะได้ว่า How tall is Mary? How tall is Mary? Mary สูงเท่าไหร่ วิธีการตอบก็คือ She is one hundred fifty-two centimeters tall. She is one hundred fifty-two centimeters tall. นักเรียนดูคำว่า one hundred fifty-two นะคะ ตรงนี้ก็มีความหมายว่า หนึ่งร้อยห้าสิบสอง นั่นเองค่ะ และจุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งคำว่า and ที่คุณครูวงเล็บไว้ให้ นักเรียนจะพูด หรือไม่พูดก็ได้นะคะ ถ้าไม่พูดก็จะกลายเป็นว่า she is one hundred fifty-two centimeters tall สามารถเขียนได้สองแบบ แบบที่มี and และไม่มี and นะคะ ไปดูตัวอย่างต่อไปกันค่ะ ตัวอย่างนี้มีความสูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เห็นไหมคะ เส้นจุดไข่ปลาสีแดง คำถามก็จะได้ว่า How tall are you? How tall are you? คุณสูงเท่าไหร่น่ะ คำตอบก็คือ ถาม you ตอบ I ใช่ไหมคะ I am one hundred fifty centimeters tall. I am one hundred fifty centimeters tall. เราไปดูตัวอย่างต่อไปค่ะ เป็นการถามอายุนั่นเองนะคะ ตัวอย่างแรกเป็นรูปเด็กผู้หญิงคนนี้ อายุของเธอก็คือ หนึ่ง ขวบหรือ หนึ่ง ปีนั่นเองค่ะ ประโยคคำถามก็จะได้ว่า How old is she? How old is she? คำตอบก็คือ She is one year old. She is one year old. เห็นไหมคะคำว่า year ไม่ต้องเติม s เพราะว่าอายุเพียงแค่หนึ่งขวบหรือหนึ่งปีนั่นเองนะคะ ต่อไปคนต่อไป อ่า อันนี้มีสองคนค่ะ รูปร่างหน้าตาเหมือนกันเลย แต่งตัวก็เหมือนกัน เป็นคู่แฝดกันค่ะ ทั้งสองคนนี้อายุเจ็ดขวบหรือเจ็ดปีนะคะ คำถามก็จะได้ว่า How old are they?
How old are they? พวกเขาอายุเท่าไหร่ คำตอบก็คือ They are seven years old. They are seven years old. ตรงนี้คำว่า year เติม s แล้วนะคะ เพราะว่าอายุ เจ็ด ปีนั่นเองค่ะ เราไปดูคำถามต่อไปนะคะ เป็นเรื่องของการถามน้ำหนัก ตรงนี้มีสองรูปแบบด้วยกันนะคะ รูปแบบที่หนึ่ง ประโยคคำถามจะขึ้นต้นด้วย what ค่ะ เราไปดูข้อมูลที่กำหนดนะคะ ข้อมูลกำหนดว่าหนัก สี่สิบห้า กิโลกรัม กิโลกรัม ก็คือตัวอักษรย่อของหน่วยกิโลกรัมนั่นเองค่ะ ประโยคคำถามจะได้ว่า What do you weigh? What do you weigh? คำตอบก็คือ I weigh forty-five kilograms. I weigh forty-five kilograms. ต่อไปแบบที่สองนะคะ ประโยคคำถามจะขึ้นต้นด้วยคำว่า how much นั่นเองค่ะ ไปดูข้อมูลค่ะ คนนี้หนัก หกสิบสอง กิโลกรัม นะคะ คำถามก็จะได้ว่า How much does he weigh? How much does he weigh? คำตอบก็คือ He weighs sixty-two kilograms. He weighs sixty-two kilograms. เราไปดูต่อไปค่ะ เป็นการถามส่วนของหน้าแล้วก็ผมของบุคคลก็คือรายละเอียดของใบหน้าทั้งหมด แล้วก็ผมทั้งหมดนั่นเองนะคะ ตัวอย่างนะคะ ให้รูปภาพนี้มา ประโยคคำถามถามว่า What color are her eyes? What color are her eyes? คำว่า eyes ต้องเติม s นะคะ ตาสองข้างนะคะ อยู่ในรูปของพหูพจน์ คำถามนี้ถามว่า ตาของผู้หญิงคนนี้มีสีอะไรอ่ะดูจากภาพเรียบร้อย เราก็จะได้ประโยคคำตอบว่า They are blue. They are blue. พวกมันก็คือตา เราใช้คำว่า they แทน eyes ทั้งสองข้างนั่นเองนะคะ They are blue ก็คือพวกมันมีสีฟ้านั่นเองค่ะ ตรงกับข้อมูลในภาพเลยนะคะ ภาพต่อไปค่ะ คำถามถามว่า What is her hair like? What is her hair like? อย่าลืมนะคะ like ใช้คู่กับ verb to be ถามถึงลักษณะค่ะ ข้อนี้ก็เลยถามว่าผมของเธอมีลักษณะอย่างไร เพราะฉะนั้นจะได้คำตอบว่า It's long straight black hair. It's long straight black hair. ผมยาวตรงแล้วก็มีสีดำด้วยนะคะ ต่อไปเป็นการถามเกี่ยวกับลักษณะนิสัยของบุคคลนะคะ จะมีตัวอย่างด้วยกันสองคำถาม เราไปดูตัวอย่างแรกค่ะ ถามว่า What are his characteristics? What are his characteristics? มีลักษณะอย่างไร ลักษณะนิสัยอย่างไรนะคะ He is nice and friendly. He is nice and friendly. ต่อไปค่ะ ข้อมูลต่อไป ถามถึงเด็กผู้หญิงที่ใส่ชุดสีส้มๆในภาพนะคะ ถามว่า What is her personality? What is her personality? มีนิสัยอย่างไรนั่นเอง ลักษณะนิสัยอย่างไรนั่นเองนะคะ คำตอบก็คือ She's polite and helpful. She's polite and helpful. เป็นคนสุภาพแล้วก็มีน้ำใจชอบช่วยเหลือนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นเวลาของแบบฝึกหัดนะคะ คำสั่งบอกว่า match the people's information with the picture ให้จับคู่ระหว่างรูปภาพกับข้อมูลของบุคคลนะคะ ตรงนี้คุณครูกำหนดคนมาให้ ห้า คน The first one, her name is Cindy. The second one, his name is Brooke. The third one, her name is Amanda. The fourth one, his name is Max. And the last one, her name is Olivia. ห้าคนเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราไปดูกันค่ะว่าข้อมูลแต่ละข้อมูลมีอะไรบ้าง คุณครูจะปล่อยออกมาทีละข้อมูลนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนหาคำตอบในแต่ละข้อได้เลยค่ะ ข้อมูลแรก บอกว่า He has short brown hair and blue eyes. He is good looking. He has short brown hair and blue eyes. He is good looking. He ผู้ชายนะคะมีอยู่สองคนระหว่าง Brooke กับ Max ข้อมูลบอกว่าเขามีผมสั้นสีน้ำตาล โอ้โห ชัดนะคะ ระหว่าง Brooke กับ Max ใครกันนะที่มีผมสั้นสีน้ำตาล แค่นี้นักเรียนก็น่าจะตอบได้แล้วนะคะ โอเค ข้อนี้ตอบว่า Max นั่นเอง ถูกต้องค่ะ ต่อไปไปดูข้อมูลที่สองนะคะ She's kind. She has big brown eyes. She has bangs.
She's kind. She has big brown eyes. She has bangs. คำว่า bangs ในที่นี้แปลว่าผมหน้าม้านะคะ ผู้หญิงมีอยู่สามคน ซินดี้ อแมนดา โอลิเวีย ใครกันนะที่มีผมหน้าม้า ตอบได้แล้วใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะ ก็คือซินดี้นั่นเอง ต่อไปข้อมูลที่สามค่ะ She's friendly. She has straight blonde hair and big blue eyes. She's friendly. She has straight blonde hair and big blue eyes. เป็นคนที่เป็นมิตร มีมิตรภาพที่ดีกับทุกคน แล้วก็มีผมตรง สีบลอนด์ ตากลมโต สีฟ้า ใครเอ่ย อแมนดา ถูกต้องค่ะ เหลือสองคนแล้วนะคะตอนนี้ ต่อไปข้อมูลที่สี่ค่ะ She has long curly blonde hair and big blue eyes. She's nice. She has long curly blonde hair and big blue eyes. She's nice. เป็นผู้หญิงที่มีผมยาว หยิก แล้วก็สีบลอนด์ด้วย โอ้โห ใครกันนะคะ ตอบค่ะ โอลิเวีย ข้อมูลสุดท้ายค่ะ He is tall. He has short blonde hair and big blue eyes. He is tall. He has short blonde hair and big blue eyes. แน่นอนค่ะ จะเป็นใครไปไม่ได้ สุดท้ายก็คือ Brooke นั่นเองค่ะ ถ้าตอบหมดทั้ง ห้า ข้อนะคะ แปลว่านักเรียนพอจะเข้าใจการบรรยายลักษณะบุคคลแล้วนะคะ แล้วก็นักเรียนก็จำคำศัพท์ได้ด้วย จึงจับคู่ได้ถูกต้อง เก่งมากค่ะ สรุปนะคะ Describing people ก็คือการบรรยายลักษณะของบุคคลนั่นเองค่ะ ซึ่งในที่นี้เราอาจจะบรรยายได้ถึงลักษณะรูปร่าง ทรงผม สีผม สีตา รวมถึงบุคลิกลักษณะนิสัยของแต่ละคนด้วยนะคะ โดยประโยคคำถามคำตอบคุณครูก็ยกตัวอย่างไปให้ดูแล้วนะคะ นักเรียนสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ในหนังสือ English Exercise และใบสรุปความรู้รหัส สามสิบห้า นะคะ ถึงเวลาทำการบ้านแล้วก็งานของวันนี้แล้วนะคะสำหรับนักเรียนที่เรียนจบแล้วก็ขอให้นักเรียนทบทวนเนื้อหารายละเอียดอีกสักครั้งนะคะ โดยนักเรียนอาจจะดูในหนังสือ English Exercise หน้า หนึ่งร้อยสิบสาม ถึง หนึ่ง ร้อยยี่สิบสาม นะคะ ซึ่งในนั้นจะมีทั้งคำศัพท์และก็ประโยคคำถามคำตอบนะคะ เป็นตัวอย่างให้นักเรียนค่ะ หรือถ้าใครที่ยังไม่มีหนังสือไม่เป็นไรค่ะ นักเรียนสามารถศึกษาได้จากใบสรุปความรู้รหัส สามสิบห้า นะคะ หลังจากที่นักเรียนทบทวนเรียบร้อยแล้ว นักเรียนที่มีหนังสือก็ทำในหนังสือนะคะ ในหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Exercise ที่ หนึ่ง เท่านั้นค่ะ แต่สำหรับนักเรียนที่ยังไม่มีหนังสือ ให้นักเรียนทำในใบกิจกรรมรหัส สามสิบห้า เรื่องการบรรยายลักษณะบุคคลนะคะ เมื่อนักเรียนทำแบบฝึกหัดเรียบร้อย ตรวจสอบความถูกต้องของคำตอบนะคะ เมื่อมั่นใจแล้วส่งงานตามช่องทางที่โรงเรียนกำหนดค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะเข้าไปตรวจงานให้นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ